มาทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ เรนMANDฟู่กันนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน Toilet Tower Defense นะครับ เย้ วันนี้เราก็จะมาลอง เอ้ย มาลองตัวใหม่กันนะฮะเนี่ย ก็คือสไปเดอร์ครับ สไปเดอร์คาเมล่าฮะ ผมจะกดฟาร์มเมอร์ มันจะมีอาการ lag ๆ นิดนึง นิดนึงเลยนะทุกคน เนี่ย ทุกคนเป็นของผมป่ะ เวลากด pumpkin farm เนี่ย เออ ผมมาลอง pumpkin farm เนี่ย นี่ มันจะกระตุก ไปเพื่อนแบกฝั่งนี้นะ ผมก็จะวางฟาร์ม pumpkin ไปเรื่อยๆ เลยนะ เอ๊ะ ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า โอเค เยส เพื่อน ปุยเยสไหมเนี่ย ไปครับเพื่อน อ้าว กระตุกยาวเลย นี่วางไว้ตรงนี้ เอ้ย รอดไหมเนี่ย มาวางตัวสไปเดอร์กัน วาง เยส ฉีดเลยฉีด damage เริ่มต้นเท่าไหร่วะทุกคน แต่ดู แต่ดู damage 800 อัพขั้นต่อไปครับ 200 เอ้ย damage น้อยจังอะ อัพแพงจัดจัด มา คนไม่ต้องสนเรื่อง damage นะ นี่ อัพฟาร์มก่อน มาคน เอ๊ะ วางไปกี่ตัวแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาวางกี่ตัว โอ้ อ้าว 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 หลุดไหม หลู หลู เอา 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 เอาวิ่งไปไหน เอา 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 มันวิ่งไปไหนอะ เอ้า คุณ ต้องสนใจละ วางไม่กี่ตัวเองฟาร์ม วางตัวนึง เอา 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 ค้าง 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 อ้าว เอา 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 ทุกคนมาแล้ว มา แค่นี้แหละ อัพฟาร์มไป แค่นี้ไม่ต้องกลัว แล้ว auto click เลยทุกคน ดูดิ มันอัพแพงมากเลยอะทุกคน คิดดู มาอัพตัวก่อน โอ้โห spider ไล่ฉีดเลย เอาไง เอาไง spider ฉีดรัวๆจ้ะ ฉีดไป เฮ้ย เพื่อนครับกันแล้วว่ะ อาจจะไหวชิวก็ได้นะ auto click เลยไม่กลัวละ มา wave 11ละ ไหน spider หาย ควรจับกันก่อนจะอันนั้นไหมเนี่ย คนที่อ๋อเดินออกวงได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ยีด อ้าวมันเดินออกวงได้ทุกคน เอาดี บักกระเป๋า แปะแปะแปะไม่เดินเออ ไอเนี่ย เอาไปเด้อ เอา เอา อ๋อนี่ไงนี่ไง มึงฉีดไปไหน อัพไป เออ อันต่อไปก็3,000 บาทนะ damage อยู่ที่300โอ้โห คุณดู damage อย่างกาก อะไรเนี่ย โอ้โห ดูมันทำ จัดโอ้โห คนตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ damage น้อยมากที่สุด ผมเคยเล่นมาเลยนะ เอ้าไม่ใช่สิ ตัวอะไรนะ ตัวสี ม่วงอ่อน กากสุดที่ผมเคยเล่นมาเลยนะ damage น้อยสุดเลยสไปเดอร์สปีกเกอร์นี่นะ damage กากสุดที่ผมเคยเล่นมา เอาดี ไอ้ที่หงล้านทุกคนเจอบอสอยู่ไหม ไม่มีเพื่อนวางต้นเกมก่อนผมว่าล่วงเป็นมะม่วงแน่นอน จีเนียสไปหนึ่งดอก มา อัพฟาร์มตันหมดละ ต่อไปก็เหลือแค่อัพไอเนี่ย เออ เนี่ยไอเนี่ยเออดูมันสิ โอ้ Genius มา 5,000 ละ max 900 โอ้โห damage กลางจัดเลย ไอเนี่ย อ่านไม่ออกครับ วาง jetpack เล่นๆละกันทุกคน ตัวนี้ก็ได้มาใหม่นะผมเติมเอา มาอัพเล่นๆละกัน ที่หมดต่อหายแน่นอน ต่อไปหนึ่งดอก ลบทิ้งละกันเดี๋ยวไม่ไหวอ่ะ นี่ไงสปีกเกอร์สไปเดอร์ ใครวางก็ไม่รู้ ตันยังเนี่ย เฮ้ย เนี่ย ยังไม่ตัน damage สูงสุด400อย่างกลาง wave 20แล้วทุกคน genius มาก หาเพิ่มอีกตัวกลัวไม่ไหว เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะอะครับทุกคน เก้า เก้า โอนผ่านเห็นน้ำเขา หาไปโอน ไม่รู้คนเดียวดิ โอ้โห โอ้ทุกคนบอสเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ โอ้ ชนะชิวชิว คิดดู มา